กรงนี้จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งเบิดเลยพี่น้อง จะมีทั้งเบิดอยู่เจ็ดตัวกรงนี้ ก็คือเพิ่นใหญ่แล้วล่ะ เพิ่นก็พร้อมผสมพันธุ์ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังบ่จับเพิ่นผสมพันธุ์พี่น้อง เพราะว่ากรงมันบ่พอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะย้ายบ้านนำ เพราะว่าบ้านที่เราอยู่ ณ ตอนนี้มันเป็นบ้านเช่า ตอนนี้ก็ซื้อบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปไว้บ้านเจ้าของบัดนี้ก็สำบาย เพิ่นก็จะมีที่วิ่งเล่น เพราะว่าจะไปมุงหลังคาให้เพิ่นแล้วก็ปล่อยเพิ่นลงพื้น เพราะว่าอยู่นี่มันปล่อยบ่ได้หน้าฝนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหลังคา แต่ว่าถ้าหน้าแล้งหน้าหนาวน่ะบ่เป็นหยัง แต่ว่าหน้าฝนนี่ปล่อยบ่ได้เลยเพราะว่ามันแฉะ มันบ่มีหลังคากระต่ายเราก็จะเปียก เดี๋ยวไปอยู่พู้นก็สำบายแล้วพี่น้องบัดนี้ เบิ่งกระต่ายไทยกับกระต่ายสายเนื้อเด้อพี่น้อง ต่างกันแรง ตัวสีดำนั่นจะเป็นนิว นิวเลือดร้อย ส่วนตัวสีขาวนี่จะเป็นตัวหูดำดำนี่พี่น้องเป็นแคลิฟอร์เนีย ส่วนตัวสองตัวนี่ที่อยู่ใกล้ๆกันสีขาวกับลาย เอ้ย สีขาวนี่ก็คือจะเป็นในเลือด จะเพิ่นจะมีเลือดดำภูพาน ตัวนี้ก็มีเลือดดำภูพานคือกันพี่น้อง พ่อ พ่อดำภูพานเลือดร้อย แม่นิว สองตัวนี้ ส่วนตัวน้อยๆดำๆนี่ก็จะเป็นกระต่ายไทยพี่น้องเบิ่งเด้อ ตัวนี้ก็กระต่ายไทยพี่น้อง ระหว่างกระต่ายไทยกับสายเนื้อนี่มันจะต่างกันแรงพี่น้อง เบิ่งแค่หูก็ต่างกันแล้ว พวกสายเนื้อนี่เพิ่นจะตัวใหญ่ ถ้าเป็นกระต่ายไทยเพิ่นก็จะตัวน้อย ส่วนหมู่นี้ก็จะเอาไปไปผสมเป็นไอ้พวก เดี๋ยวจะให้เป็นพอดีไอ้ได้พ่อดำภูพานเลือดร้อยมาพี่น้องก็จะเอามาทับ เอาพ่อดำภูพานเลือดร้อยมาทับ ซุมหมู่อยู่ในกรงนี่ล่ะทับทุกตัวเลยก็เพิ่นจะได้เป็นลูกผสม ลูกเพิ่นก็จะได้ใหญ่เพราะว่าถ้าเราเราจะมาพัฒนาสายพันธุ์เนาะให้โตเพิ่นใหญ่ขึ้น